ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะสำหรับวันนี้นะครับมีตัวละครใหม่เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับน้องมาริเบลฮาโลวีนนะครับเป็นตัว limited ตัวที่ 4 นะในช่วงเทศกาลนี้นะครับตัวสุดท้ายที่เรารอนะครับในกิจกรรมนี้มาเดี๋ยวเรามาเปิดกันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวขอดู skill น้องสักนิดนึงนะว่าเป็นยังไงบ้าง น้องมาสายไหนตัวนี้เป็นตัวใหม่ด้วย มอบสถานะ ลดฟื้นฟูให้กับศัตรู ใช้ได้นะ มาถึงก็แบบว่าแจกตัดเลือดเลยอะ skill แรกนะครับ โจมตีด้านหน้าไม่มี damage ไม่แรงนะไม่มีอะไรมาก skill ที่2ใช้กับศัตรูทุกตัวนะแล้วก็ลดพลังป้องกันกายภาพเป็นสายลดพลังป้องกันอุ้ยเดี๋ยวนะ รู้สึกว่าตี้ของฮาโลวีนมาเนี่ยจะมีแต่ลด defense เนาะ แล้วก็ skill สุดท้าย ฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับ เมื่อกำจัดเป้าหมายที่ติดสถานะ ลดอัตราฟื้นฟู buff ดูดเลือดฟื้นฟูพลังชีวิตเท่ากับ 25% ของความเสียหายที่ทำ มันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะ มีดีแค่ว่า มาถึงปุ๊บก็คือแจกลดฟื้นฟูให้อีกฝ่ายได้น่าจะเป็นตัวที่เอาไว้แบบ ไปตัดฮิวอีกฝ่ายมากกว่า นะฮะแล้วก็มีลด defense นิดหน่อยนะ150 150 โซตามเลเวลก็โอเค skill 1มันก็ ไม่ค่อยมีอะไร นะฮะ ก็โอเคนะเดี๋ยวสุ่มๆไว้ก่อนนะครับ ถือว่าสะสมนะมีอยู่ประมาณ 23,000 ไม่รู้ว่าจะได้ไหมเพราะว่า rate ที่แล้วผมหลุด rate ทุกตัวเลย ทุกตัวเลยจริงๆนะฮะแม้กระทั่งสัตว์เลี้ยงด้วย มา จัดกันเลยดีกว่านะครับไม่รู้จะได้ไหม ตัวสุดท้ายของเราถ้าหลุด rate แค่หนึ่งตัว ผมก็ซวยได้เลย แต่ถ้าเกิดหลุด rate แพ็กได้อย่างเงี้ย ก็ยังโอเคอยู่ นะ โอ้แล้วออกตัวแรกด้วย อะไรจะดวงขนาดนี้ โอ้โหหลุด rate จริงด้วย
ポールボスクの防衛隊長
หลุด rate ทุก rate จริงๆ
イルマです。
อะไรมันขนาดนั้นนะทุกคน แล้วแบบดีนะที่ออกเป็นใบแรก ถ้ากับว่า ของฮาโลวีนเนี่ย ผมหลุด rate ทุกตัวเลย ซวยซวยมาก จะแบบจะดวงดีกับเขาหน่อยก็ไม่ได้นะ
戦慄の森。
หลุดทุกตัว โอ้โห ขอสักครึ่งนึงได้ไหมอะ น้องเนี่ยน้องไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะ โอ้โห ทอง6อย่างนี้มีลุ้นขึ้นเปล่าโอ้โหไม่มีลุ้นขึ้นเลย
キャビンザラ商団の。
ไม่มีอัพดาวเลย มา เหมือนว่าแบบ เกมจะเห็นใจนะแบบว่าเฮ้ยไอหมอนี่มันหลุด rate มาทุก rate เลย
戦慄の森。
เหมือนจะให้ดวงเรามานะแต่ไม่ใช่นะ มาเร็วหน่อยได้ไหมอ่ะ อุตส่าห์หลุด rate ทุก rate อย่างนี้ มาเร็วหน่อยได้ไหมล่ะ
マルルです。
悪しき者。
バルキリー。
ไปครับยาวๆ ชึบ อุ้ยมาแล้วอ่ะมาเร็วมากเลยอ่ะ ขออะไรได้ดั่งใจเลย อุ้ยถึงแม้จะมาใบเดียวแต่การันตีแน่นอน มาแล้วครับ
このマリベル様が
มาริเบล
全部ぶち壊してあげますわ。
ตัวเก่ายังปั้นไม่เสร็จเลยตัวใหม่มาอีกแล้ว โอ้โห ได้แล้วนะครับ เป็นแม่มดเนาะ เรียบร้อย จาก 20,000 เท่าไหร่ 22,000 23,000 เหลือเท่านี้ประมาณหมดไปประมาณ 8-9 พัน ก็ไม่แย่เท่ากับสัตว์เลี้ยงการันตี1ตัว
実は過去のことは。
นะฮะ เหมาหมด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สุ่มมา มีทุกตัว แต่ไม่ค่อยได้เอาไปเล่นคอนเทนต์เลย <laughs> เหมือนแบบเหมือนเราเป็นแบบสายสะสมเลยอะนะ ตัว นี่ผมมาปั้นโมโรนาอยู่ตอนนี้ผมมาเล่นน้องโมโรนานะครับ
頑張るのです。
ของก็ ทำตันไว้แค่นี้นะ เดี๋ยวไว้ไปค่อยไปลงด่านเพิ่มนะครับ จะได้ปลดของ อยากจะรู้ว่าแบบน้องเก่งสักแค่ไหนตีฮาโลวีน นะครับ เดี๋ยวพาไปลอง PVP ดูสักรอบหนึ่งว่าเป็นยังไง
エリカ。今日はどんな。
PVP แบบเดี่ยวเลย สู้ ไหนเจอตี้นี้ โอ้โห ตี้นี้เป็น ตี้โซเนีย ตี้โซเนียน่าจะผมน่าจะแพ้นะครับ เพราะว่าโซเนียมันเก็บหมดตี้อยู่แล้ว ผมต้องใช้ตัวนี้ลง
私がお守りします。
นี้ประมาณนี้ ปึ๊บ เราประมาณนี้นะฮะ ตี้นี้ยังไม่ฟูมาก แต่ว่าเดี๋ยวขอลองเล่นดูกันว่าเป็นยังไง มา จัดไปครับ สักหนึ่งรอบ 30,000 เท่ากัน ใกล้ๆกันเลย พลังห่างกันแค่200เอง ตีผมมันไม่มีตัวแบกนะ
こちらへ。
ตัวนี้ก็ตีโมโรนาตัวธรรมดาก็ตีเดี่ยว ตัวหลังก็ไม่ใช่ตัว damage แบบจ๋า
お部屋にこもりたい。
นะครับ ไม่ได้แรงขนาดนั้น
そうだ。
เอามาถึงก็โดนนี่เลย
旋回一式。
しっかりせい。
ปึ๊บ
じゃあ、死の光を絶望するあの表情。
あなたに。
เฮ้ยสะท้อนตายเลยเหรอ
間違いない。
お部屋にこもってマカロンちゃん食べてゆっくりしたい。
最高の告白シーン。
ฮะ น้องโมโรน่าโดนสะท้อนตาย
ナロックの栄光のために。
แต่ว่าโซเนียเขาตายนะ น่าจะพอมีโอกาสชนะแต่น้องไอ้เนี่ย
ごめんね。
迅速な回復は戦闘を
น้องมารู้ผมแบบ
弱点発見。
維持するのに役立ちます。
ไม่ได้เลยอะ ไม่ได้เล่นอะไรเลย
訓練の成果を見せると絶対に
私はこのままでは
諦めません。
ขำจามตาย
終われません。これが妖精連合。わしらの戦力じゃ。
スカーレットサイト。
ตายแล้ว แทงตาย แทงตายแบบนี้
日を
แทงตายแบบนี้
月下の術。
ยังรอดอยู่
無駄だ。
ยังรอดอยู่ โมโรน่า
妖精の歌を聴かせてあげるとしよう。
スカーレットサイト。
โอ้โห โมโรน่าไม่น่าจะรอดดูทรง
全力を出す。ブラッディリーパーを。
ปาดหนึ่งตัว เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้โห ลุ้นเวอร์
みんなご苦労じゃ。
แล้วโมโรน่าฮาโลวีนผมตายแต่ตอนแรกเลยนะ ปาดเขาแต่เราตาย โดนสะท้อนตาย damage แรงเกิน แต่มันไม่ได้ให้ดู damage ไงว่าแบบ ว่า damage มันเท่าไหร่อ่ะ
ここからいろんな冒険に行けるよ。
ไม่งั้นแบบ ไอ้นี้ได้นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ
貴様、
ที่ฮาโลวีนที่ผมอยากเล่นเฉยๆนะ
ヘレナか。
ไม่ใช่อะไรนะครับ
我がいずれ追い抜かす相手だ。
เดี๋ยวที่เหลือลงไปลงกิจกรรมต่อนะครับสำหรับวันนี้ขอไปละ
今はまだかなわんがな。
ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีจ้า